Morning เสร็จแล้วครับ แต่งตัววันแรก <laughs> อยู่กับลูกลูกก็มองใหญ่เลย <laughs> นี่ก็มอง นี่ก็มอง วันนี้วันแรกเราที่เราจะไปเที่ยวที่นิวยอร์กนะคะ แต่ว่าวันนี้เราสายเพราะว่าเราอะทำงานก็เลยต้องเคลียร์งานก่อนก่อนที่จะออกไปเที่ยว วันแรกก็จะสายหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วตามไปดูกันนะ วันนี้เราต้องถือของไปเพราะว่าเราจะเอาไปให้น้องการ์ดนะคะ ของฝากจากเมืองไทย ไฟข้างบนมันก็เลยจะดังๆ ร้านค้าแถวแถวที่พักบ้านเรานะคะ เยอะแยะไปหมดเลยเมื่อคืนนี้มาเดินกับลูกสาวก็มีร้านน่ากินหลายร้าน เดินไป subway ก็ประมาณ 3 นาทีอันนี้เขาเปิด 24 ชั่วโมงแน่เลยเมื่อคืนเรามาดึกๆเขาก็ยังขายอยู่เลย เดาเอา ดอกไม้น้องโบไปไหนอะ
อยู่ในห้อง น่าจะออกมาเนาะ
ถึงแล้วค่ะ อืม
เฮ้ยด้านขับอ่ะ
อืม
แม่สองอันอ่ะ ก็ได้ตั๋วรถไฟแล้ว
อันเท่าไหร่อ่ะ
สองอัน35
น่ารักกว่า
9 ดอล
ตอนนี้เรานั่งพักนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเดินช้อปปิ้งหลายร้านอยู่เหมือนกัน นั่งอยู่ตรงกลางไทม์สแควร์ค่ะ อากาศดีมากอ่ะ
ดีอ่ะรู้สึกว่าแบบทุกคน แม่ช่วยกินอีกชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ ชิ้นเนี้ย
โอ้โห ชิ้นเบลเลอร์เบอเตอร์เลยอ่ะ อันใหญ่มากเขาขายน้องเท่าไหร่
อยากรู้เลย จะเสียใจจะเสียใจ
กัดไฟฟันหักแน่เลยแม่
เพราะอย่างพิซซ่าเมื่อกี้
โห เมื่อกี้พิซซ่าแค่3ชิ้นโดนไปเท่าไหร่ เท่าไหร่
ทีละเกือบ700อ่ะกินไป3 ชิ้น
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
This is a reminder that it's against the law to smoke or drink alcohol on the subway.